หลังจากที่ พุทธศาสนาเจริญมานะครับ แล้วก็เป็น โบราณสถาน แล้วก็มีความเจริญ แต่ก็กาลเวลามันก็ทำให้ทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างก็ เปลี่ยนไป นั้นแล้วก็ได้มาเข้าใจ แม้แต่ร่างกายของเราที่ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป แล้วก็สถานที่แต่ละแห่งก็มีการเปลี่ยนไปมีการซ่อมบำรุง ดังนั้นก็ <coughs> เราก็จะได้ มีความเป็นผู้ที่ไม่ประมาท มุ่งมั่นตั้งใจ ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ทำสิ่งที่มัน ให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ <coughs> พ้นทุกข์พ้นภัย ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ มีความสุข ตั้งมั่น แล้วก็เป็นผู้ที่ว่ามีสติ มีสติ แล้วก็เป็นผู้ที่ <coughs> มีจิตที่เขาเรียกว่าเข้าใจในสติปัฏฐานสี่ เข้าใจใน ส่วนที่ มีเรียกว่ามีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ แล้วก็ให้รู้จักกายเวทนาจิตธรรม กายเราก็เป็นกายที่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เมื่อเราพิจารณากายที่ประกอบแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีวันที่จะแตกดับสลายไป เมื่อเรารู้เข้าใจอย่างนี้เราก็จะเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่ประมาท ไม่ประมาท รีบเร่งรีบขวนขวายสร้างก่อนที่ร่างกายเราจะแตกดับไป เป็นส่วนที่ <coughs> เราควร คิดควรทำ ก่อนที่มันจะล่มสลายนะ นั่นก็คือกาย เวทนาก็คือสุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ จิตใจเรามันก็ มีการติดอยู่ในสุข พอมีทุกข์มาก็ ไม่สามารถที่จะยอมรับ ไม่สามารถที่จะ พิจารณาให้แยกแยะได้ ฉะนั้นถ้าเรา ไม่ติดอยู่ในสุขไม่ทรมานในทุกข์ ให้จิตมันเหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ แล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่มี จิตสบายนะครับ แล้วก็ จิต จิตเราก็เป็นผู้จิตที่ไม่ ไม่หลงไม่ ใน <coughs> สมบัติในสิ่งต่างๆ ก็จะทำให้ เรานั้น เข้าใจเข้าถึงในส่วนต่างๆได้ ธรรมะ ธรรมะก็คือโสดาบันสกิทาคาอนาคาหรือพระอรหันต์นั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ มีธรรมะในใจมี ในการที่ ไม่ ตกหล่นไม่ทำในสิ่งที่มันเรียกว่า เป็นพระโสดาบันก็จะต้องมั่นในพระรัตนตรัยก็จะมีสามชาติเจ็ดชาติแล้วก็หนึ่งชาติ เราก็จะเป็นผู้ที่เรียกว่ามั่นคงแล้วก็ มีความ สมบูรณ์ในชีวิตสกิทาคาก็สามชาติอนาคาก็สองชาติพระอรหันต์ก็แค่ชาติเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันไม่หนักเกินไปไม่ได้ นั่นเข้าไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะ คิดควรที่จะทำในส่วนที่เราควรคิดควรทำตั้งมั่นในพระพุทธตั้งมั่นในพระธรรมตั้งมั่นในสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ เราก็เป็นผู้ ทางดงอยู่ในพระรัตนตรัยได้ในพระรัตนตรัย นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราได้ มา ที่ สำคัญแล้วก็ เราได้ มา รู้มาเห็นมา เข้าใจในส่วนที่ เราพอที่จะ ปฏิบัติความที่จะมุ่งมั่นตั้งใจให้ ให้ใน ในการ รู้การ เข้าใจ อันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่ เรา เป็นชาวพุทธก็พยายามทำให้ เต็มที่ให้มีความยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ มนุษย์ที่เกิดมาก็ ยิ่งใหญ่หรือว่า ความมุ่งมั่นก็อยู่ที่ตัวเราเราทำคุณธรรมให้สูงก็ ตัวเราก็จะได้ รับได้ มีผล ต่อ วิถีชีวิตในการดำรงไว้ซึ่ง คุณธรรมนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เราได้มาบูชาสักการะ ที่สาลวโนทยานที่ เมืองกุสินาราก็จะเป็น สิ่งที่สำคัญ